ส่วนมีช่องแอร์ด้วยนะคะ มีช่องแอร์ปรับด้านหลังสำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วย บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มจริงๆ เพราะว่าซื้อรถในราคานี้มีแอร์ปรับด้านหลัง คือแจ่มสุดๆไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องรถขายรถนะคะ จากรถบ้านคุณวิทยาสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวรถมีรถสวยๆเข้าใหม่อีกคันหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าตัว Honda Accord นะคะ ของเราคันนี้เครื่อง สองพัน ค่ะ เป็นตัว อี แอล สวยๆเลยนะคะ รถปี สองพันสิบเอ็ด เดี๋ยวมาดูมาชมว่าจะสวยแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ มาดูสีรถกันรอบคันนะคะ คันนี้สวยนะคะ ด้านหน้าสวย ไฟสวย กระจังหน้าสวยวนมาที่เอ่อล้อ จะเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด อัลลอยเดิมๆจากโรงงานนะคะ ขับนุ่มขับสบายค่ะสำหรับคันนี้มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ มาดูกันที่ข้างหลังกันดีกว่าว่าคันนี้จะสวยแค่ไหน ดูท้ายกันก่อนเลย สวยๆเดิมๆนะคะ โครงสร้างเราการันตีค่ะ รถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำ ด้านท้ายสวยนะคะ มี ยางอะไหล่ด้วยนะคะ สวยค่ะ สวยคันนี้บอกได้เลยว่าโครงสร้างสวยหน้าหลังซ้ายขวาท้ายสวยกริบค่ะคันนี้ เดี๋ยวไปดูเครื่องด้านหน้ากัน ไปค่ะไป นี่ ฝากระโปรงเป็นแบบโช้คนะคะ สวยๆ เปิดง่ายค่ะ สำหรับท่านหญิงก็สามารถเปิดได้ ไม่ต้องยกหนักนะคะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ ห้า สปีด บอกได้เลยว่าคันนี้สวยจริงๆ โครงสร้างซ้ายขวานะคะ เดิมจริงๆ คันนี้สวยกริบกริบไป เสียงเงียบนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าสวยจริงๆ สาวๆท่านใดนะคะ อยากได้รถเกียร์ออโต้ขับง่ายจอดสบาย อยากได้รถซีดานในราคา รถอีโคคาร์นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มสุดๆไปเลย หน้าหลังซ้ายขวาเดิมแท้เรารับประกันโครงสร้างค่ะ รถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวมาดูโครง รถสวย นะคะ ดึงให้ดูทุกประตูเลยจ้า ประตูคนขับนะคะ รถสวยจริงๆ ซูมเข้าไปดูนะคะ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบ คมกริบค่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูทุกๆบานไปเลยจ้า นี่ ประตูขวาฝั่งหลังคนขับนะคะ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบ คมกริบทุกๆบาน รถสวยนะคะ สวยจริงๆคันนี้ ได้ไปผิดหวัง มาต่อกันที่ด้านซ้าย ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สวยคมกริบ เอาจริงๆน้องๆป้ายแดงเลยค่ะคันนี้ ได้ไปนี่เหมือนได้ขับรถป้ายแดงในราคาที่แบบว่าโอ้ย ถูกมากค่ะ
ได้ขับ Accord แล้วอะ
ถูกจริงๆ สวยค่ะ สวยคันนี้ ซื้อ รถซีดานในราคาอีโคคาร์แจ่มมาก สวยมากค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูเบาะกัน มาดูกันที่ภายในสำหรับคันนี้นะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ มีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังผู้โดยสารด้านหลังก็มีแอร์ช่องหนึ่งนะคะ โทนสีดำค่ะ ส่วนเบาะจะเป็นโทนสีครีมสีเบจนะคะ สวยค่ะ ด้านตรงกลาง คอนโซลตรงกลางเป็นลายไม้และขอบประตู
มีเบาะไฟฟ้าด้วยใช่ไหมคะ
สำหรับด้านหน้าเบาะคู่หน้าค่ะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศนะคะ ก็คือไม่ต้องหมุนแบบว่า manual เหมือน อันนี้คือสบายสบายมากค่ะ หนูขาสั้นหนูก็จะเลื่อนเข้าไปจนสุดเลยละค่ะ <laughs> สวยค่ะสวยคันนี้
เกียร์เป็นเกียร์อะไรคะ
คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับสาวๆ ขับเกียร์ manual ไม่เป็นบอกได้เลยว่าคันนี้ขับสบายมากๆเลย สวยกริบจริงๆ ได้คันนี้ไปน้องๆป้ายแดงเลยจ้า เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน มาดูกันที่เบาะด้านหลังนะคะ เบาะผู้โดยสารด้านหลัง บอกได้เลยว่ากว้างขวางดีมากสำหรับเอ่อ Accord คันนี้นะคะ ด้านด้านบน กว้างขวางมากค่ะ อันนี้ไม่อึดอัดเลย แล้วเบาะคือกว้างมากนั่งได้สามท่าน ตัวเล็กหน่อยก็นั่งได้สี่ท่านเลย ส่วนมีช่องแอร์ด้วยนะคะ มีช่องแอร์ปรับด้านหลังสำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วย บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มจริงๆ เพราะว่าซื้อรถในราคานี้มีแอร์ปรับด้านหลัง คือแจ่มสุดๆไปเลยค่ะ มาดูกันที่ไมล์นะคะสำหรับรถคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ไมล์อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น นะคะ อันนี้เป็นไมล์เดิมแท้นะคะ รถป้ายแดงมือเดียวบอกได้เลยว่ากริบมากๆสำหรับคันนี้ได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนจ้า
พวงมาลัยสวยมากเลยค่ะ
สวยกริบค่ะ สวยกริบบอกได้เลย แอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยนะคะคันนี้เปิดเพลงดังๆอ่ะ เครื่องเสียงไม่ธรรมดานะคะ ไม่ธรรมดา กริบมากได้อยู่ได้อยู่ เพลงก็ได้ <laughs> เพลงเพราะด้วย ไปะเดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นราคากันค่ะ ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะเป็น Honda Accord เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว อี แอล นะคะ รถปี สองพันสิบเอ็ด รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะ สวยๆจริงๆ คันนี้หนูเปิดราคาไม่แพงนะคะ ทางเราเปิดราคาแค่เพียง สามแสนห้าหมื่นแปดพัน เท่านั้น พิเศษนะคะสำหรับเดือนนี้โปรโมชั่นฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากได้รถ ทางเรามีโปรโมชั่นแถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน เก้าสิบ วันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ ฟรีขัดเคลือบสีก่อนปล่อยนะคะ ฟรีเช็คสภาพรถรอบคันก่อนปล่อยทุกครั้งค่ะ บอกได้เลยว่าถ้าได้รถคันนี้ไปค่ะ สวยแน่นอนไม่มีผิดหวังค่ะ สาวๆออฟฟิศนะคะ หรือว่าเป็นพนักงานประจำพ่อค้าแม่ค้านะคะ อยากได้รถ ซีดานในราคาอีโคคาร์บอกได้เลยว่า Accord คันนี้ได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ รถบ้านคุณวิทยานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเอกชัย เยื้องๆกับโรงพยาบาลเอกชัยสมุทรสาครนะคะ อยากได้ก็โทรสอบถามเข้ามาได้ค่ะ หรือว่าแวะเข้ามาลองขับได้นะคะ โทรสอบถามเบอร์เดิมค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า สาม นะคะ โทรมาหาน้องรถได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านค่ะ